ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าป้าสตอรี่ครับก็ตั้งสองกล้องนะครับ ขอมารับชม ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าป้านะครับ รับชมครับ ครับก็ได้ลูกตาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ การเข้าเวรที่สถานีครับ ก็งงๆพอละตั้งสองกล้อง นะครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ให้ป้าป้า ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ยจากหนึ่งจะหนึ่งสามห้าครับ ครับนี่ ยันเหนือหนึ่งจะหนึ่งสามห้าครับ